รับแสงจากตรงนี้ อืม ครับนี่
อันนี้ห้องเอาไว้ให้พ่อโจกับแม่นุชหรือว่าพ่อนนท์มา
ว้าว ว้าว เย้ เย้ เย้
นอนไหนนอนนอน
เออ เออนอน
สอบนอนไปเลย
เออซ้อมนอนก่อนเออเออซ้อมนอนแล้วเว้ยเออถ่ายคลิปไปเนี่ยเออถ่ายคลิปไปเนี่ย
โอ้ย เลยกี่ห้างก่อนเว้ย
เดี๋ยวเว้ยถ่ายคลิปไปเนี่ยถ่ายคลิปไปเนี่ย
เอามามาโทษครับ
นี่เอาเออ เนี่ยอู้เตียงนอนนุ่มๆ ซ้อมนอนไปครับซ้อมนอนไปครับนี่อันนี้ระวังคือพ่อโจ นะครับมาเล่นศรีสะเกษนี่กัดมาหรือพ่อนนท์แม่บี เออ กันมาพร้อมกันกับพ่อโจกับพ่อนนท์นอนนี้แม่บีกับแม่นุชกับนอนข้างล่าง
นอนตาราง
ตัว เออ lady first ไหม
อ๋อ
lady first
อ๋อ
เออ
เออแมนแมนที่ความคิดดี
ครับ